สวัสดีค่ะ ชื่อแบงค์นะ อยู่ม.4 อายุ 16 ปี โรงเรียนสระแก้วนะจ๊ะ เป็นคนจังหวัดสระแก้ว คลิปที่เห็นในยูไลฟ์เป็นคลิปที่แบงค์ถ่ายไว้นานแล้ว ประมาณช่วงที่ไอซ์บักเก็ตกำลังดังตอนนั้น ตอนแรกก็ถ่ายนะ แต่หญิงคือแบบก็ตั้งใจว่าอยากดังเหมือนกัน เอาไปฝากลงยูไลฟ์ประมาณสัก3ครั้งก็แบบ เออทำไมไม่ลงให้สักทีอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบตัดใจไปแล้วว่า เออช่างมันเถอะ ถ้าไม่ดังก็ไม่เป็นไร แต่ว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาแบงค์กำลังนั่งทำการบ้านอยู่ ทำการบ้านไม่เสร็จหรอก ขี้เกียจก่อนเพราะว่ามันตอบยาก ก็เลยลองเปิดเฟซดู ก็เห็นข้อความ message ของเด็กน้อยผู้หญิงแล้วก็ผู้ชาย แล้วก็รุ่นพี่อะไรเงี้ย บอกว่ารับ add หน่อยครับ รับ add หน่อยค่ะ ก็เลยแบบงงทำไมเราไม่รับ add หรออะไรอย่างเงี้ย ก็เลยถามว่า อ้าว add เรามาจากไหนอะไรเงี้ย ก็เลื่อนเลื่อนดูสักพัก เพราะว่าเน็ตมันช้า สัญญาณบ้านแบงค์เข้าไม่ถึงจริงๆ โทรศัพท์ AIS แบบโทรมาบางครั้งไม่ติดอะตัดสัญญาณเลย เบื่อมาก คุยกับ AIS หลายรอบแล้ว มาตั้งเสาแถวหมู่บ้านที่ใกล้ๆ แต่ไม่ถึงบ้านแบงค์เสียใจมากแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่จะพูด เลื่อนดูปุ๊บ โอ้โห เพื่อนแบบปึ๊ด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  add มาเต็ม เอ้า เราไปทำอะไรไว้วะ ก็เลยแคปรูปหน้าจอลงไปแล้วบอก อ้าว มาจากไหน กูไปทำอะไรไว้วะ แล้วก็มีคนมาคอมเมนต์ว่า เนี่ย ตามมาจากคลิปยูไลท์เขาลง <laughs> ตกใจมากว่าใครเอาคลิปเราไปลง แล้วก็เน็ตก็ช้าแบบเลื่อนดูก็ไม่ยอมมาสักทีแบบ อะไรอย่างนี้หนาก็เลยแบบมีสวนอยู่อีกหมู่บ้านนึง ตาปลูกบ้านแล้วอยู่นู่นก็ไปนอน ก็เลยไปนอนอยู่สวน ก็แบบอ๋อมาจากยูไลท์นี่เองก็ดีใจนะเมื่อคืนก็เช็คตอนตีหนึ่งก็20,000กว่าไลค์แล้วก็คนดูเกือบแสนกว่าคนก็ดีใจมาก ขอขอบคุณที่คนที่ลงนะจ๊ะ อะไรชื่อเฟซ AAY Bird ขอบคุณมาก add ไปแล้วข้อความไปแล้วแต่ว่ายังไม่ตอบ <laughs> แต่ไม่เป็นไรก็ขอขอบคุณทุกคนที่ add มาแล้วก็คอมเมนต์แบงค์นะ ถึงจะแบบด่าก็ช่างแต่แบงค์ไม่แคร์เพราะว่าจะบอกว่าแบงค์นิสัยดีนะ จะบอกจริงๆ ถ้าใครรู้ว่านิสัยของแบงค์เป็นยังไงหรือว่ามาคุยแบงค์เป็นคนตลกเฮฮาหื่นคุยได้ทุกเรื่อง ไม่แอ๊บสวย เพราะว่าตัวเองไม่สวย โอเค แล้วก็เมื่อกี้แม่โทรมาจะบอกว่า อะไรเริ่มเนี่ยอ๋อเป็นคนไม่สวยไม่ได้สวยมากถ้าถอดวิกออกมานี่ตกใจจะบอกไว้เลยคือเดินผ่านจำไม่ได้ค่ะในรูปแบบตัวจริงในเฟซต่างกันมากที่ขาวเพราะว่ามีไฟนี่ตรงนี้ ขาวโบ๊ะจะบอกสำหรับเคล็ดลับใครอยากถ่ายรูปขาวแนะนำเลยค่ะเอาหลอดไฟมาติด ติดเลยค่ะถ่ายรูปขาวโบ๊ะเรืองแสงผิวออร่าขาวก็กินกลูต้าค่ะ แล้วก็อยากขาวตอนนี้ก็ take กลูต้า take ยาประจำอยากสวยกว่านี้นะมีไอดอลคือพี่โยชิสวยมากเล่นหนังกำลังหนังกำลังจะ ฉาย สำหรับกระเทยที่เขาแบบหน้าตาดีๆพวกทิฟฟานี่อะไรเงี้ยเขาก็เช็คฮอร์โมนกันเช็คฮอร์โมนคือการกินยาเช่นยาคุมเนี่ยพวกไดแอนซูซี่อะไรอย่างเงี้ยมันจะมี ไอตัวยาที่ลดฮอร์โมนเพศชายแล้วก็เพิ่มฮอร์โมนเพศหญิงแต่แบงกี้ตัวนี้เพิ่งได้ประมาณสัก 2-3 เดือน เนาะตัวนี้จะเป็น อ่ะดูเลย สแกนอย่างโอเคตัวนี้เป็นแอนโดครัวนะจ๊ะลดฮอร์โมนเพศหญิงเม็ดหนึ่ง50 มิลลิกรัมถือว่าแรงมาก แบงค์เป็นคนที่แบบฮอร์โมนเพศชายเยอะไม่ใช่ว่าหื่นกามนะคนเยอะ แขนนี่ขานี่แบบกล้ามเป็นมัดเตะตายได้เลยอะไรอย่างนี้ ตัวแบบก็แบบยังหุ่นผู้ชายอยู่ยังไม่ได้สวยมากเดี๋ยวโชว์หุ่น โอเควิขาดำ โอเคงั้นก็ตัวนี้ มี10เม็ดแบงค์แบ่งครึ่งหนึ่งก็ถือว่ากินได้20วันนะจ๊ะแล้วก็ แพงละ500แพงไหมแพงเนาะ สำหรับคนแบบว่าพี่แบงค์ไม่ใช่กระเทยคนรวยนะพ่อแม่ก็ไม่ได้รวยตายายก็ไม่ได้รวยคือแบบ พ่อ แม่ก็เสียไปแล้วตั้งแต่แบงค์2 ขวบนะจ๊ะแล้วก็พ่อกับแม่แยก